มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน นุ่น สุทธิภาตอบชัด ไม่ได้คุยและไม่สนิทกับก้อยอรัชพร เลิกกันไปสักพักแล้วนะคะสำหรับดาราสาวก้อยอรัชพรโภคินภากรกับหนุ่มนิกกี้ณฉัตรซึ่งทั้งสองคนประกาศเลิกกันด้วยดีค่ะ แต่ว่าหลายคนโยงว่ามีมือที่3สำหรับการเลิกลาครั้งนี้นะคะ โดยสาวที่ถูกโยงก็คือนุ่น สุทธิภา แล้วก็นิกกี้และนุ่นเองได้ร่วมกันทำงาน แล้วก็ดูใกล้ชิดกันเกินงามค่ะ โดยก่อนหน้านี้ก้อยเปิดใจว่าเราจบกันด้วยดีแล้วก็คุยกันได้ดีนะคะ บอกว่าตอนนี้ก็ทำงานแล้วก็ทำทุกวันให้ดี ถือเป็นข้อดีที่เราร่วมกันตัดสินใจ ถือเป็นความชัดเจน โดยก่อนจะมาพูดได้มีความชัดเจนแล้วก็ตกลงกันแล้ว แม้จะใช้ระยะเวลาที่สั้น ล่าสุดค่ะนุ่น สุทธิภาคงแนวดีออกมาเปิดใจหลังถูกโยงว่าเป็นสาเหตุทำให้นิกกี้และก้อยเลิกกันนะคะ เพราะว่านิกกี้กับนุ่นสนิทกันมากจนเกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนัก กับนิกกี้เราถึงตัวจนหลายคนมองว่าเกินงามไปหรือเปล่า ซึ่งปกติแล้วนุ่นกับพี่นิกกี้นั้นด้วยความที่สนิทกันมานานแล้วตั้งแต่อยู่ GMM ด้วยกัน อยู่ในวงการเดียวกันน่าจะ 7-8 ปีได้ เขาก็จะเห็นเราตั้งแต่เล่นซีรีส์วัยใสจนเขาชวนออก YouTube เขาก็บอกว่าลองเล่นแนวนี้ดูบ้างสิ ลองเปลี่ยนลุคดูบ้าง เราเองก็ช่วยกันผลักดันพี่เรา คือช่วยกันผลักดันกัน เป็นพี่น้องกัน หนูก็เรียกพี่นิกกี้ว่าลูกพี่ตลอดนะ เวลาเล่นเวลาอะไรก็ขออนุญาต คือเราก็ถามเขาว่าขอมายัง ลูกพี่เล่นได้นะ หมายถึงขอก้อยหรือยัง ใช่ เขาบอกว่าเขาเข้าใจ เพราะเขาก็ทำ YouTube เหมือนกัน ได้มีโอกาสคุยกับก้อยหรือเปล่า ไม่ได้คุยค่ะ ไม่ได้สนิทกัน ถามว่าเคยเจอก้อยไหม ก็เจอกันตอนไปร่วมงานตลก6ฉาก ถ่ายตลก6ฉากด้วยกัน ก็ร่วมงานกันปกติ ยืนยันความสัมพันธ์กับนิกกี้เป็นพี่น้องกัน ไม่มีอะไรเลยค่ะ ใครที่ติดตามตั้งแต่ต้นจนจบจะรู้ว่าไม่มีอะไร คลิปที่นุ่นถ่ายแกล้งกับพี่นิกกี้ก็คือ คนที่พี่นิกกี้คุยโทรศัพท์ด้วยก็คือคนที่คุยกับหนูอยู่ ตามไปดูที่กองตลอด มันไม่มีอะไรเลยค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ